ที่คุณยังทำมันไม่ได้ต่อเนื่อง เพราะมันไม่ทำเงินให้คุณใช่ไหมฮะ ผมเข้าใจเลยเพราะตอนที่ผมเริ่มทำออนไลน์แรก ๆ มันก็ยากมากๆที่จะรักษาใจให้ทำต่อเนื่องไปได้จริง ๆ ตอนนั้นผมทำโดยที่ไม่ได้เงินเลยตลอดประมาณ 8 เดือน ตัดคลิปเขียนโพสต์ทำเพจ และคุณลองคิดดูนะเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว มันยังไม่มีวิธีการทำเงินผ่านออนไลน์ที่ง่ายดายมากขนาดนี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นผม ผมก็ไม่มีรายได้ บางวันก็ถามตัวเองนะว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรอยู่วะ สุดท้ายผมก็ดื้อแล้วก็กัดฟันมาเรื่อยๆ จนเริ่มได้เงินจากมันหลักร้อยหลักพัน แล้วก็เริ่มได้หลักหมื่น จนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเป็นไปได้แล้ว หลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนผมก็สามารถหาเงินหลักแสนจากออนไลน์ได้ และผมก็ทำมันต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ ผมรู้นะว่าภาระของคุณมันเยอะ คุณอาจจะมีค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ และมีอีกหลาย ๆ คนที่คุณต้องดูแลถูกต้องไหม มันเลยยากมากที่จะทำอะไรแล้วไม่ได้เงินนานขนาดนั้น ทำคอนเทนต์สร้างตัวตน เพิ่มผู้ติดตาม แล้วเราต้องทำไปอีกนานแค่ไหนกันล่ะ ผมบอกเลยว่าผมพอเข้าใจจริง ๆ เพราะผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน ถ้าจะให้ผมแนะนำนะผมมีสิ่งหนึ่งคืออย่าตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่จนเกินไป บางทีเราไปเห็นบางคนไลฟ์เดียวแบบ 1 ล้าน 10 ล้าน 5 ล้าน 100 ล้าน บางทีมันทำให้เราเสียกำลังใจไป ให้เริ่มจากอะไรเล็กๆ น้อยๆก่อน เป้าคือ 10 บาท 100 บาท 1,000 บาท พอเราตั้งแบบนี้แล้ว พอเราเริ่มเห็นมันขยับแบบเล็กๆ น้อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันทำได้จริง ๆ แล้วมันจะทำให้เราอยากสู้ต่อเองโดยแบบมีวินัยด้วยนะ โดยที่เราไม่ต้องฝืน เพราะเรารู้สึกแล้วว่า เฮ้ย มันพอทำได้นะ ดังนั้นลองทำอะไรที่ทำได้ไปก่อนนะครับทำไปทีละอย่างเนาะ